ครับการให้ความรู้แก่อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้าน
ครับ
และกับชุมชน ซึ่งทางกรมประชาสัมพันธ์ครับได้ลงพื้นที่ไปจัดกิจกรรมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร รายละเอียดเป็นจังไดติดตามจากรายงานครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร กรมประชาสัมพันธ์ ได้มีการลงนามข้อตกลงหรือ MOU ด้านการประชาสัมพันธ์ ผ่านหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านและเสียงตามสาย กับนายอำเภอดงหลวง และกำนัน 6 ตำบล ได้แก่ตำบลดงหลวง ตำบลกกตูม ตำบลหนองแคน ตำบลพังแดง ตำบลหนองบัว และตำบลชะโนดน้อย เพื่อร่วมมือกันในระดับพื้นที่ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านหอกระจายข่าว ไปสู่ประชาชนในพื้นที่อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
สำหรับอำเภอดงหลวงเนี่ยอปมชนี่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะรับข้อมูลข่าวสารจากทางราชการแล้วไปถ่ายทอดต่อให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นหอกระจายข่าวก็ดี หรือทางช่องทางอื่นทาง LINE ทาง Facebook ต่างๆ ซึ่ง ความสำคัญของอปมชเนี่ยมีอย่างไม่จำกัดเลยเพราะว่า ข้อมูลข่าวสารนะฮะจะไปถึงชาวบ้านได้ รวดเร็วนะครับแล้วก็เที่ยงตรง
ถือว่าบทบาทของ อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความ สำคัญแล้วก็เป็น ส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการสื่อสารแล้วก็ช่วยนำข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะครับไปสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะครับ
ครับวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
ทักษะในด้านการประชาสัมพันธ์ถือเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้การกระจายข้อมูลข่าวสารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ตามที่ศูนย์ อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน อำเภอดงหลวง
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร
ได้จัดทำแผน จัดกิจกรรม
จึงได้มีการจัดอบรมให้ความรู้ด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อยกระดับทักษะการประชาสัมพันธ์ แก่ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ดูแลหอกระจายข่าว และผู้รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานในอำเภอดงหลวง ซึ่งเป็นอปมช.หรืออาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน นายดุสิตสิงห์คีรี ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาทักษะของอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน จึงได้ร่วมพูดคุยถึงแนวทางการสร้างและพัฒนาเครือข่ายอปมช.ในอนาคตอีกด้วย
ก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวเนื่องจากการที่ทางกรมประชาสัมพันธ์เราต้อง ดำเนินการในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารอย่างไรไปถึงพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่หมู่บ้านชุมชนนะครับดังนั้นเราเลยมีการจัดอบรมเพื่อให้มีเครือข่ายงานประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางสำนักประชาสัมพันธ์เขต2นะครับร่วมกับทางหน่วยงานประชาสัมพันธ์หน่วยงานสื่อในพื้นที่เราก็จะมาให้ความรู้ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักของการเขียนข่าวเบื้องต้นนะครับให้สามารถเขียนข่าว ง่ายๆได้ก่อนมีข้อมูลข่าวสารอะไรจากทางกระทรวงทบวงกรมต่างๆก็สามารถปรับ เนื้อหาเขียนเนื้อหาที่จะใช้ในการกระจายข่าวสารผ่านสื่อหอกระจายข่าวหรือไปบอกต่อกับ ลูกบ้านได้นะครับ
ทักษะต่างๆที่ถูกถ่ายทอดโดยคณะวิทยากรจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร และสำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 ที่ได้นำเหล่าวิทยากรมาแลกเปลี่ยนทักษะในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนข่าวเบื้องต้น เทคนิคการเป็นพิธีกร การพูดสื่อสารผ่านหอกระจายข่าว การถ่ายภาพด้วยสมาร์ทโฟน จนถึงการใช้สื่อโซเชียลในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะให้เหล่าอปมช. ที่ได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ วันนี้ที่ได้มาอบรมเนี่ยมีชอบวิชาไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
วิชาที่ชอบที่เป็นพิเศษแล้วจะนำไปปฏิบัติในหมู่บ้านก็คือในการเขียนข่าว แล้วก็มีอีกวิชาหนึ่งที่ต้อง ในการประสานเสียงมีคำสามท่านี่มันจะมีจุกรูและปลาหวาน แล้วก็เคี้ยวเม็ดมะขามตัวนี้ในการประสานเสียงออกก่อนในการที่จะประชาสัมพันธ์
ชอบวิชาที่การรายงานข่าวครับเพราะว่าหนึ่งผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เวลาจัดงานจัดอะไรก็บางทีก็ยังไม่รู้นะครับ แต่วันนี้ ได้มาอบรมนะครับ ก็รู้วิธีการรายงานข่าวให้ทาง อำเภอทราบนะครับ ว่าแต่บ้านเราวันนี้มีงานอะไรไงเป็นขั้นตอนนะครับ
ดีไหมครับมีการจัดอบรมแบบนี้ให้
ดีครับมีความรู้นะครับก็ดีนะครับ ก็ชอบนะครับก็ถ้า จัด เดือนหนึ่งปีหนึ่ง 2-3 ครั้งก็ยังดีครับผม
อันนี้ช่วงนี้ก็เป็นรายการผู้ว่าพบประชาชนครับก็ ขอให้พี่น้องเราตั้งใจฟังข่าวสารทางผู้ว่าเพิ่นมาแจ้ง มีข่าวสารหยัง ครับ
อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช. ถือเป็นกระบอกเสียงที่เป็นส่วนสำคัญในการนำนโยบายรัฐบาลข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐไปสู่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน พิรณิต พรหมมา ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดมุกดาหาร
อีกทางหนึ่ง